ขณะที่กองกำลังบูรพาได้ประกาศกฎอัยการศึกคุมพื้นที่บ้านหนองจานจังหวัดสระแก้วเรียบร้อยแล้วนะครับประกาศให้เป็นพื้นที่รักษาความสงบเรียบร้อยแล้วก็เป็นแนวรักษาความสงบเรียบร้อยด้วยหลังจากเขมรเนี่ยเข้ามาก่อจลาจลในพื้นที่มาตรการหลังประกาศกฎอัยการศึกเนี่ยมีทั้งหมด5ข้อนะครับก็คือห้ามพกพาอาวุธทุกชนิดหรือสิ่งเทียมอาวุธเข้าไปในพื้นที่ห้ามปิดเส้นทางที่ส่งผลกระทบต่อการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่และการดำรงชีวิตห้ามถ่ายภาพฐานปฏิบัติการทางทหารห้ามทะเลาะวิวาทและดื่มของมึนเมาและสุดท้ายห้ามนำเครื่องขยายเสียงเข้าไปในพื้นที่โดยไม่ได้รับอนุญาตครับ
ฟังแล้วบางคนก็โอ้โห
และฝั่งนู้นน่ะ ฝั่งนู้นก็เต็มที่ฟรีสไตล์แต่ฝั่งไทย
เออ
เดี๋ยวนะ
ห้ามไปเรียบร้อยแล้ว
เวลาประกาศกฎอัยการศึกเนี่ยมันคือประกาศในพื้นที่ที่เป็นอธิปไตยของเรา
บังคับไทย ใช่ครับ
ที่ฝั่งนู้นยืนอยู่มันก็ที่ของเรา
อ๋อมันไม่แคร์
อ้าว
มันยืนยันว่าเป็นที่ของมันเพราะฉะนั้นวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้ฝั่งไทยจะไม่มีรถดูดซ่วมจะไม่มีการเต้นจะไม่มีรถขนคนไปประชิดรั้วสแลนอีก
โอ้โทรโข่งอ่ะ
เข้าไม่ได้เลย
ต่อไปแต่ขณะไม่ได้เครื่องขยายเสียงใช่ไห้มล่ะก็ไม่ได้แต่ในขณะที่ไออีกฟากฝั่งหนึ่งที่มันทำรับตังค์อ่ะมันยังคงทำได้
โอ ครับ
โอ้
ตามปกติแสดงว่าจิตใจเราสูงมากไง
ครับ
จิตใจประเทศเราเนี่ยเป็นคนสูงส่งมาก
ใจดีใจดี
ไม่มีปัญหาเลยนะฮะก็ขอให้เจริญ ต่อไป
ค่ะ
อย่างนี้ยอมไม่ได้นะครับบางครั้งบางทีเรารู้สึกว่าเวลาเราจะต้องสู้กับคนชั่วร้าย เราใช้ความดีรู้จักทศกัณฐ์ไหมพี่อ้วน
<laughs>
ทศกัณฐ์น่ะหน้านี้ยิ้มให้อีกหน้านึงเอาตายเอาตายไปเรียนรู้งานจากทศกัณฐ์สักหน่อยก็น่าจะดี
หรือไม่ก็เชิญพี่อ้วนพร้อมกันกับครม.คณะรัฐบาลไปเดินลาดตระเวนหน่อยค่ะ
เชิญเดิน ฮะ
ลองไปเดินดูหน่อยว่าอุ๊ยใครจะได้โชคดีหรือเปล่าจะได้เข้าใจว่ามันเป็นยังไง
ขณะที่บิ๊กกุ้งพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาค 2 เมื่อวานนี้เดินทางไปที่สโมสรร่วมเริงชัยค่ายสุรนารีอำเภอเมืองของจังหวัดนครราชสีมานะครับก็ไปรับมอบเครื่องใช้จำเป็นในภาคสนามแล้วก็เครื่องอุปโภคบริโภคก็มีโอกาสได้เจอกันกับนักข่าวครับเราก็ถามเลยครับคุณผู้ชมว่าถ้าทหารเขมรเนี่ยมันลอบเข้ามาวางระเบิดอีกเนี่ยจะทำยังไงเพราะว่าดูจากหลักฐานที่สกัดออกมาได้จากโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้โอ้โหหลังเจรจาหยุดยิงอ่ะมันยังมีการสอนวางระเบิดยังมีการขุดหลุมขวากขุดหลุมวางระเบิด PMN2 อยู่เลยก็ถาม บิ๊กกุ้งไปบิ๊กกุ้งย้ำชัดเจนให้มั่นใจเลยนะครับว่าก็ถ้าเจอถ้าเห็นว่ารุกล้ำบุกเข้ามาในอธิปไตยของไทยแม้เพียงตารางนิ้วเดียวก็ยิงได้ทันทีครับ
ทหารฝั่งกัมพูชาลอบเข้ามาวางระเบิดแล้วทางฝั่งเราเห็นได้เราสามารถยิงได้ไหม
ถ้าเห็นยิงได้ครับเห็นยิงได้ครับอันนี้ผมสั่งการมาแล้ว ก็ถือว่าลุกล้ำอธิปไตย
แล้วก็ละเมิดข้อตกลงที่
ใช่ครับใช่ครับถือว่ามามีพฤติกรรม ลุกล้ำอธิปไตย
ดูเหมือนเขาจะไม่สนใจอะไรเลยครับท่าน
ไม่เป็นไรครับอันนั้นก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้เป็นปกติของยิงได้
ก็เนี่ยย้ำชัดเลยว่าจริงๆไทยเนี่ยเตรียมความพร้อมอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมคือมีเจ้าหน้าที่ประจำอยู่ตลอดแนวชายแดนแล้วก็ลาดตระเวน ที่สำคัญก็คือว่าย้ำเรื่องของนโยบายที่ให้ไปถ้าเกิดเขมรลุกล้ำเข้ามาเมื่อไหร่ให้ยิงได้ทันทีไม่ต้องรอถามผู้บัญชาการหรอกไหม
อืม ดีค่ะ
ฮะ
สามารถลั่นไกได้เลย
เจอปุ๊บยิงได้เลย
เจอปุ๊บส่องเอาให้ร่วงเลย
เพราะนี่คือคำสั่งแล้วฮะ
ส่วน ครับส่วนโทรศัพท์มือถือของทหารเขมรน่ะเมื่อสักครู่นี้พอเปิดมาปุ๊บคุณผู้ชมจะเห็นว่าเมนูต่างๆเนี่ยมันเป็นภาษาไทยอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเพราะกลัวว่าเดี๋ยวเขมรดูข่าวจะเอาเรื่องเนี่ยไปแหกตาคนในชาติตัวเองว่า
ค่ะ
ประเทศไทยจัดฉาก
ใช
อ๋อ
มือถือเป็นภาษาไทยกลัวจะโง่เกินจะจำไม่ได้ว่ามือถือมันมีโหมดเปลี่ยนภาษาคือ
่
อ๋อ
ก่อนเจ้าหน้าที่ทหารไทยจะเปิดดูโหมดต่างๆเนี่ยเขาก็เข้าไปเปลี่ยนภาษาก่อนให้มันเป็นภาษาไทยแล้วมันก็จะขึ้นมาเนี่ยแปลให้เลยนะครับคุณผู้ชมว่าไอ้ time stamp ว่า
วันเวลาเมื่อไหร่
มันถ่ายวันไหนเดือนไหนปีอะไร
สิ่งที่พี่บอลกลัวคือเรื่องจริงถ้าไม่บอกอ่ะมันมีคนโง่เกิน
ก็กลัวไงเดี๋ยวมันเห็นเราเอาข่าวมาออกเนี่ยแล้วมือถือเป็นภาษาไทยอ้าวทหารไทยจัดฉากนี่มือถือก็มือถือไทย
มันมีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถือว่าบอกแล้วนะอย่างโง่เกินนะ
ย้ำอีกทีมือถือของทหารเขมรที่ก็ไม่รู้ว่าซื้อจากฝั่งบ้านเราหรือเปล่าแต่ที่สำคัญคือ
ไม่มีขายนะรุ่น
ไม่มีขาย
มันมี
นี้
ยี่ห้อนี้ไม่มีขาย
โหมด
ไม่มี
มันมีโหมดเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยมือถือทหารชัดเจนขอยืนยันไม่ต้องเอาคลิปนี้ไปแหกตาคนในชาติว่าบ้านเราจัดฉากเอามือถือไทยใส่รูปทหารเขมรเข้าไป
เปลืองน้ำลาย พูดไปเถอะเพราะเขาอยู่ภายใต้อุ้งเนี่ยมาประมาณ40
บอกไปก่อน ค่ะ
ปีได้
อุ้งตีนหมีเหรอ
ครับ ฮุนเซน
พูดไปเถอะพูดให้เต็มที่พูดไปเขาก็ยังคงจะไปโกหกคนในชาติของเขาได้ว่าแบบนี้ไทยทำขึ้นมาทำเพื่อว่าจะโจมตีกัมพูชาหรือแม้ว่าเราจะมีภาพมากมายขนาดนี้เขาก็ยังยืนกรานอยู่ดีว่ารอบนี้เขาไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของคลิปวางระเบิดสอนทำระเบิดไอ้หลุมคงหลุมขวากใดๆไม่เกี่ยวข้องเลยฮะเขายังคงพยายามจะอธิบายว่าทั้งหมดทั้งมวลนั้นไทยเหยียบระเบิดเก่าตั้งแต่ยุคเขมรแดง